Indicator ลับที่รายใหญ่กลัวจะเป็น indicator อะไรนั้นเรามาติดตามกันเลยครับ indicator นี้ชื่อว่า OBV ครับย่อมาจาก On Balance Volume นะครับซึ่งเป็น indicator ที่ค่อนข้างมีความชัดเจนและแม่นยำเป็นอย่างมากนะครับในการที่เราจะหาในตัวชี้วัดความเชื่อมั่นในการซื้อขายของหุ้นนะครับโดยวัดจากปริมาณการซื้อขายของหุ้นในแต่ละวันนะครับซึ่งสามารถวิเคราะห์แนวโน้มได้นะครับว่าราคาหุ้นนะครับจะเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงต่อนั่นเองครับผมซึ่ง OBV นะครับมันเป็นสัญญาณค่อนข้างช้านะครับแต่ว่าถ้ามันเกิดทีนึงนะครับมันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะเกิดความแม่นยำสูงเลยนะครับผมโอเคไหมครับแล้วนะครับวิธีการใช้ OBV นะครับที่บางศาสตร์นะครับไม่ได้สอนท่านนะครับอาจจะเป็นศาสตร์ต่างๆที่สอน indicator นะครับแต่ว่า OBV นะครับเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนักนะครับ OBV นะครับมีสัญญาณตัดขึ้นเส้น AOBV นะครับตรงนี้ครับพี่นี่ครับคือเส้น OBV นะครับตรงนี้ก็คือเส้น AOBV ครับก็คือเส้นเหลืองนั่นเองครับผมเส้นแดงมีการตัดเส้นเหลืองขึ้นนะครับช่วงนั้นเนี่ยครับก็จะเป็นสัญญาณที่นักลงทุนนะครับที่ถือ run trend นะครับหรือว่าถือระยะยาวนะครับสามารถจะเข้าซื้อได้ด้วยนะครับผมโอเคไหมครับแล้วครับอีกกรณีหนึ่งครับก็คือว่าเส้น OBV นะครับทิศทางขึ้นนะครับราคาขึ้นราคาเนี่ยก็สามารถไปต่อได้นะครับอย่างเช่นถ้า OBV มีทิศทางที่ชี้ขึ้นนะครับก็บ่งบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยครับพลังงานแนวโน้มขาขึ้นนะครับที่คำนวณมาจาก on balance volume นะครับมันก็ค่อนข้างชัดเจนที่จะเป็นขาขึ้นได้นั่นเองนะครับผมโอเคไหมครับหรือว่าจะเป็นในช่วงของแบบนี้ครับเส้น OBV นะครับเกิดหลุมนะครับแต่ว่าราคานะครับไม่หลุด trend line นะครับก็สามารถที่จะไปต่อได้นะครับอย่างเช่นกรณีนี้เลยครับที่มันมีการย่อตัวลงมานะครับเส้น OBV นะครับย่อตัวมานะครับแต่ว่าราคานะครับมีการย่อเหมือนกันแต่ว่าไม่หลุดเส้น trend line ราคาก็สามารถไปต่อได้เหมือนกันครับผมโอเคไหมครับแล้วนี่ครับผมจะให้ดูกราฟจริงครับนี่เลยครับกราฟจริงนะครับอย่างหุ้นตัวอย่าง ERW นะครับผมโอเคไหมครับพี่ดูครับว่าอันนี้ครับเราใช้ EMA 200 มาจับเป็นเทรนนะครับเราก็จะได้ดูนะครับว่าช่วงนี้อยู่เทรนอะไรนะครับถ้า EMA 200 มันชี้ขึ้นใช่ไหมครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็ถ้าราคาอยู่ข้างบนเส้น EMA 200 เนี่ยก็เป็นทิศทางที่ค่อนข้างแนวโน้มขาขึ้นที่ดีเลยนะครับเราสังเกตไหมครับว่าพอราคานะครับมันไต่อยู่บนเส้น EMA 200 นะครับแล้วก็เกิดการ cross กันเกิดขึ้นของ OBV กับ AOBV นะครับสังเกตนะครับว่าราคาเป็นไงบ้างครับนี่ครับราคานะครับสามารถไปต่อได้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับไปต่อได้ดีเลยนะครับผมโอเคไหมครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับแล้วเห็นไหมครับว่าตอนที่ OBV นะครับมีการย่อตัวลงมาแต่เขายังไม่หลุดในส่วนของ EMA 200 นะครับหรือว่าใครจะใช้เส้น trend line ก็ได้นะครับมันก็เป็นช่วงที่หุ้นเนี่ยครับสามารถที่จะไปต่อได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าหุ้นตัวนี้เลยนะครับอย่างหุ้นตัวนี้นะครับนี่นะครับนี่เราไม่แนะนำในการลงทุนนะครับในอดีตครับผมพี่เห็นไหมครับว่าไอ้หุ้นตัวนี้ครับมีการตัด EMA 200 ขึ้นมานะครับแล้วก็ OBV นะครับก็มีการ cross ขึ้นเกิดตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับในการติดตามเข้าซื้อนะครับแล้วพี่ดูครับต่อไปครับเห็นไหมครับราคาเนี่ยครับก็สามารถจะไปต่อได้อย่างที่เห็นเลยครับ OBV นะครับมันเป็นสัญญาณช้านะครับ แต่ว่ามันถ้ามันเกิดขึ้นนะครับมันจะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนมากๆครับมันจะแตกต่างกับ indicator อื่นๆนะครับจะโอเคไหมครับซึ่ง OBV เนี่ยอย่างที่บอกแล้วนะครับว่ามันคำนวณจากอะไรใช่ไหมพี่ๆก็สามารถที่จะปรับประยุกต์ไปใช้ในการเทรดของพี่ให้มีความแม่นยำที่ชัดเจนขึ้นได้นะครับผมโอเคไหมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสรุปแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้ OBV นะครับในการหาจุดซื้อจุดเข้าได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็ท่าดีนะครับก็คือเราสามารถที่จะใช้ EMA 200 เนี่ยมาจับได้ว่าช่วงไหนเนี่ยมันเป็นเทรนด์อะไรนะครับถ้ามันเป็นเทรนด์ขาขึ้นแล้วเนี่ยราคาจะอยู่บนเส้น EMA 200 หรือว่า EMA 200 เนี่ยชี้ขึ้นนะครับแล้วถ้ามันมี OBV มายืนยันเนี่ยเป็น double confirm ที่แนวโน้มชัดเจนมากๆนะครับผมโอเคไหมครับ